วันแรกนะครับ หนักมากเหมือนกัน แถวทุ่งนาแถวอะไรนี่เยอะมาก แต่เมื่อคืนนี้ส่วนน้อย คืนนี้มีไม่กี่ลูกนะตกที่บริเวณบ้านนะครับ อยู่ในหลุม2-3 วันแล้วบางทีข้าวก็ไม่ได้กิน ที่ทางการก็ไม่เข้ามาให้ เขาบอกให้ พวกผมกลับไปอยู่รวมกันให้หมดพวกผมก็บอกว่าเป็นห่วง อาคารบ้านเรียนนะครับ ก็เลยไม่ไป นะครับ ก็อยู่ดูแลกัน
ชาวภูมิสรอน ตอนนี้หิวข้าวครับ คือเพิ่งออกจากหลุมได้นี่เมื่อกี้นี่ เขาอยู่จริงครับโอ้ลูกใหญ่มากเลย นี่ มาช่วยพวกผมด้วยนะแต่ข้าวนะให้ผมหนีผมไม่หนีหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้วเหลือเพียงแนวภูมิสรอนบ้านเดียวเกิดที่นี่สู้ที่นี่อยู่ที่นี่ นี่เพื่อนผมทุกคนจะสู้และจะอยู่ที่นี่ ตอนนี้พวกผมแย่แล้ว ออกจากหลุมได้ชั่วคราวนิดๆหน่อยๆแล้วก็ลูกปืนใหญ่มาอีกแล้วนี่โอ้ยเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนแล้วมา